ีแล้วผมน้ำผู้ที่จะจันกอบครับผมไปนี่ซ้อมมากี่วันซ้อมมาก็สามารถกินได้ครับก็ซ้อมอยู่ที่ใครอยู่ที่เมืองกาล์ฮะที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นคู่บอลซ้อมอยู่น่าตอนนี้มีอย่างน้องธีรพงศ์ครับอย่างพุ่งนานอย่างเงี้ยกับเพื่อพี่น้องอะไรข้าใหเนาะตอนนี้ผู้อายุ ยี่สิบเอ็ดแล้วสูงเท่าไหร่ร้อยหกสิบสองครับน้ำหนักปล่อยตอนนี้ห้าสิบเอ็ดครับมวยสไตล์อะไรครับมวยฝีมือครับวันนี้จะต้องมาเจอคู้ปรักเก่าอีกแล้วบางไฟโก้ล่าสุดไปต่อยที่ชลนบุรีมาวันนั้นเป็นไงก็มีเสียวดึง้ายเอาได้ชนะคะแนนเข้ามาเนาะเขามวยสไตล์อะไร ก็มือคือมือเนี่ยนะวันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่ใช่ครับคิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหมน่าจะย้ำนะครับผมแต่ประมาทไม่ได้นะใช่ครับก็ไหวเดิมวันนี้ร้อยห้าร้อยห้ามันเดินมาเมื่อเช้าสอบหนักยังยังครับคิดว่ามาเกินหรือมาขาดน่าจะมาเกินนิดหน่อยครับถ้าเกินก็มาวิ่งยื้นอสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยครับผมสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมย้ำชัยนะคุ้มมากี่กิโลประมาณสามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเราหลักตอนนี้ร้อยครับคนจที่วัด คุณยิ่งเสียใจเราฝากเชินชวนแฟนคลับแล้วหน่อยโอเคไปเลยครับวันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับไป